ประมาณบ่ายสามนะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่ตรง วัดพระธาตุศรีโคตบองนี่นะครับ บ้านเมืองเก่าเมืองท่าแขกนะครับ เราจะพาเลาะไปทางบ้าน ม่วงสุมนะครับซึ่งเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ของบริเวณนี้แล้วครับเป็นบ้านใหญ่บ้านหนึ่งนะครับ พาไปชมวัดผมเห็นวัดสวยก็เลยจะพาแวะชมนะครับ ทุกวันนี้รถเยอะนะครับท่าแขก เป็นเมืองที่รถเยอะนะครับรถราเยอะนะครับ อันนี้โซนบ้านเมืองเก่านะฮะ เมื่อผมแวะมากิน มากินส้มตำร้านนี้นะฮะ ร้านนี้ส้มตำแซ่บนะฮะจะหมดแล้วนะครับ บ้านเมืองเก่านะครับ ก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็เลยแวะถ่ายคลิปเลยนะฮะ อยู่ออกมาจากตัวท่าแขกประมาณหกหกหลักได้มั้ง หกหลักนะ จริงๆม่วงสุมเนี่ยนะเขาเป็น แหล่งหาปลาน้ำโขงที่ใหญ่มากๆของเมืองท่าแขกนะครับ มีหาดนะครับ ผมเคยเอามอเตอร์ไซค์ลงไป ขี่เล่นเลยนะ กลางลำน้ำโขงเลยนะครับ ที่หาดม่วงสุมนี่นะ ช่วงเดือนไหนนะช่วงหน้าแล้งนะครับน้ำลดก็เป็นหาดเป็นดอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ขี่สนุกดีนะ กลางแม่น้ำโขงเลยนะครับ ห่างจากฝั่งประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรอ่ะ อันนี้คือสภาพบ้านเรือนนะครับ เนี่ยทางลงหาดก็นี่แหละครับแต่ตอนนี้มัน มันแบบว่าน้ำมันขึ้นเยอะแล้วนะครับไม่มีหาดแล้วฮะนะลงไปตรงนี้นะครับ แต่เรือก็ยังหาปลาอยู่แต่ลงเนี้ยทางลงหาดนะครับ นี่ครับเนี่ย หาด โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยเด้ บ้านม่วงสุม เป็นบ้านออดหลอดนะครับยาวตามลำน้ำโขงไปเนี่ยนะฮะ ยาวตามแม่น้ำโขงไปเนี่ยแหละครับ โอ้ย อันนี้ปฐมสมบูรณ์ม่วงสุม ท่าแขกนี่เป็นเมืองที่ประชากรเยอะนะครับหมายถึงว่าเขตเมืองนะไม่ใช่ตัวเทศบาลนะ เพราะว่า มันมีที่ราบเยอะนะครับแล้วก็ เดี๋ยวตามแคมของนะก็มีแต่บ้านใหญ่ๆนะ ไล่มาตั้งแต่บ้านนาเมืองเลยนะนาเมืองห้วยนางลี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเมืองท่าแขก ก็มาบ้านเมืองเก่า นะ บ้านม่วงสุมบ้านท่าเดือท่างามนะฮะ คนอาศัยอยู่เยอะนะครับ อู่ซ่อมรถ เออเฮือนมันอยู่ติดติดกันนะ เดี๋ยวพาไปชมวัดหน่อยครับวัดนี้มันสวยดีนะฮะ วัดบ้านม่วงสุมนะแต่วัดเสียงยืนนะ ชื่อวัดเสียงยืนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะครับ เห็นไหมรถเยอะนะครับ ศาลา อันนั้นคือสิมเก่านะฮะนะ สิมเล็กๆแต่ดูสวยดีนะครับสิมเก่า ส่วนนี้คือสิมใหม่นะฮะ วัดเสียงยืนนะฮะ คือวัดเสียงยืนนะครับแต่ว่าอยู่บ้านม่วงสุมนะครับ กำลังทำอะไรกันนะ โอ้ระฆัง เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรคลองแล้วป่ะ คลองกลองนะฮะ หอกลองนะครับหอระฆัง ตัวสิมนะฮะ โบสถ์ บ่าวน้อยมาทำอะไรกันไม่รู้ มันเขาตีเส้นนะ ตีเส้นจอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะพาแวะชมหน่อยก็มีงานอะไรกัน งานสีดำหรือเปล่าหรือว่างานแต่งดอง บ้านม่วงสุมนะฮะเป็นบ้านที่ยาวออดหลอดนะ ตามแม่น้ำโขงเลยนะครับ โอ้ซิ่งใหญ่เลย อย่างซิ่งเลยอ่ะไวด้วยโอ้โห <laughs> อย่างไวเลยอ่ะ อันนี้มัธยมสมบูรณ์นะครับม่วงสุม โอ้โหวิ่งอย่างไวเลยอีแท็ก อีแท็กวิ่งอย่างไวเลย อุ้ย บ้านหนองผือเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ หนองที่มันมีผือ <laughs> สารพัดหนองนะแถวบ้านผมก็จะมีหนองชาติหนองไผ่หนองว่าหนองกุง หนองอะไรอีกอะ สารพัดหนองนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นดงอะดงนี่ดงนั่นดงโน่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ชื่อบ้านนามเมืองอะก็ตั้งง่ายๆ เอ๊ะเพิ่นขายอะไรนะ โอ้ มะเขียบครับ มะเขียบ โอ้ มันต้นครับแปลงปลูกมันต้น มันงามจังเลยเนี่ย งามมากๆเลยแปลงนี้ อะไรบ้านคอนมะไหล นี่คุณทำอะไรกันเนี่ยโอ้กินอะไรกัน อันนี้วัดนี้ก็วัดสวยนะครับ ศรีบุญเฮือง ดอนมะไหลไม่ใช่คอนนะดอนมะไหล มะไหลมันคืออะไรวะ บ้านดอนมะไหล มะไหลจริงๆด้วยนะครับ แต่มะไหลเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเป็น มะอะไร มะไหล วัดสวยดีนะฮะเนี่ยสิมนี่งามเลยนะ เออแบบสวยดีครับ ศิลปะสวยเลยอะอ่อนช้อย โอ้สวยครับ สาวน้อยสองสาวเลยใจเอ <laughs> อายแล้วทีนี้อายม้วนต้วนเลย วนกลับแล้วครับ เดี๋ยวไป เลาะตรงแถวพระธาตุเมืองเก่านะ พระธาตุศรีโคตบองนะครับ ไปดูแม่น้ำโขงช่วงนั้นหน่อยว่าเป็นอย่างไร เอ่อที่ผ่านมานี่ไม่กี่วันนี้ ช่วงนี้ด้วยนะครับ ภาคเหนือของไทยนี่อ่วมอ่วมอรไทยเลยนะครับ จังหวัดน่านจังหวัดแพร่ หนักเลยนะฮะเนี่ย จังหวัดน่านไม่ได้คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้มันก็โอ้โห เชียงกลางเนี่ยใครจะคิดว่ามันจะแบบขนาดนั้นนะฮะ ฝนตกแช่ฝนตกติดต่อกันยาวก็แบบแล้วตกแรงตกหนักด้วยนะฮะมันก็เลยทำให้ น้ำมัน ท่วมแบบหนักเลยนะ แล้วก็จังหวัดแพร่ด้วยนะครับ เห็นไหมจังหวัดที่อยู่บนภูบนดอยมันก็ท่วมเหมือนกัน แต่ถ้ามันจะท่วมนะ วัดเอ่อวัดเสียงยืนนะฮะวัดบ้านม่วงสุมเนี่ยเขา ทำเป็นที่จอดรถนะ โอ้วัดนี้มันสวยนะแล้วก็ Welcome to เสียงยืน Temple วัดเสียงยืน บ้านม่วงสุมนะครับ รถราเยอะครับ ทุกวันนี้นะ รถมาจากดงใต้เนี่ยก็เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตเศรษฐกิจไง เขตคนทำงานนะครับ อันนี้มันจะมีบ้านพักสายน้ำของด้วยนะ โอ้นี่มันกอง กองอะไรเนี่ย กองทราย ผมชอบมาตรงตรงนี้นะ มานั่งเล่นนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีแบบที่นั่งเล่นอยู่นะ แล้วก็แบบบางทีก็มันมีสัญญมันแบบว่าอากาศดีๆนะครับ ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ เล่นเน็ตไทย สัญญาณเน็ต สัญญาณเน็ตดีนะ โอ้ น้ำโขงชนะเลิศเลยครับนี่น้ำโขงเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย โอ้ ขึ้นมาเต็ม บริเวณวัดนะครับ ก็ วัดพระธาตุศรีโคตบู ศรีโคตบองนะครับ ศรีโคตบูรใช้คำว่าศรีโคตบองผิดแล้วผมเนี่ย โอ้ศรีโคตบูรนะครับ คือมันย้อนย้อนแสงนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูแล้วก็เดินทางกลับแล้วครับ โอ้แดดดีวันนี้